แต่รูปอาจจะไม่ได้ผมเนี่ยจะทำไม่เจอใหญ่นะ ถ้าเกิดตุ๊กตาแล้วลงมาผมก็แบบ
ค้างกันอยู่ สามสอง เอา ไม่ไม่รับ อีกครั้ง แต่ว่ามา มา มา ท่านจุฬาเลย
ดีขึ้นมาก
บัญญัติทางศาสนาอิสลามเนี่ย <coughs> พระองค์ท่านทรงโปรด ให้
อะไรนะคะตรวจ
ตวนตวนสุวรรณศาสตร์
อ๋อต่อท่านตวนโอเค
ท่านตวนสุวรรณศาสตร์
แล้วก็ ลงพระนามของพระองค์ที่ปกพระคัมภีร์ ซึ่งก็ ทำให้พี่น้องมุสลิมและก็ศาสนิกชน ได้รับประโยชน์จากพระคัมภีร์
เข้าใจว่ามีพระคัมภีร์ที่
คัมภีร์ที่ รอเก้าทรงโปรดให้จุฬาราชมนตรีแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็ ครั้งแรกก็คือมีรอเก้าเพียงพระองค์เดียว แล้วก็ครั้งที่สองก็มีการพิมพ์ มีสองพิมพ์พระนามสองพระองค์ ทั้งรอเก้าและก็พระพันปี
ถ้างั้นจะต้องบอกว่าเป็นพระคัมภีร์
พระคัมภีร์แปลเป็นภาษาไทย
แปลเป็นพระคัมภีร์
อัลกุรอาน
แปลเป็นภาษาไทยนะคะโอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ประชุมเรื่องเรื่องทางใช่ไหม ว่าไงพี่เจิด ฮะ